มาแล้วจ้า อุ๊ย ไหนไหนดูดิจะมีใครมาดูหนูไหมวันนี้ วันนี้วันอาทิตย์วะ มาแล้ว มาแล้วสามท่าน มาแล้วสิบสี่ท่าน มาแล้วสี่สิบสองท่าน มาแล้วแปดสิบแปดท่าน มาแล้วร้อยยี่สิบสามท่าน มาแล้วร้อยเจ็ดสิบสามท่าน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ่อนก็มา
กดติดตาม
มาแล้วร้อยเก้าสิบสี่
เอาไว้ดิ
มาแล้วสองร้อยสามสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยสี่สิบเอ็ด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดูนะ สี่ร้อย สิบหก สี่ร้อยห้าสิบสี่
แมว
อ๋อ สี่ร้อยแปดสิบแปด ห้าร้อยยี่สิบเก้า สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสด
เออี บัว บัว
บัวบัวบัว
บัว บัว
สวัสดีแฟนคลับแม่แตนใจเกินแสนจ้า
บัว บัว บั
สวัสดีแฟนคลับน้องพลอยน้องเพชรค่ะ
บัว
โอ้อะไร ถือไฟนี่
บัว
มาให้กินหน่อย เอามาให้กินหน่อยอย่างมันถือย้ายมาหัน นี่เก็บเก็บอยู่ซีนี่แหละ
เอาไม่
สวัสดีในวันที่อาบน้ำครั้งเดียวนะคะวันนี้ <laughs>
อืมแม่ตีโน
เอออาอาบน้ำเที่ยวเดียวเนาะ
จ้า ที่ทำออก
อาบน้ำอุ่นปะ อาอาบอุ่นหรืออาบเย็น หนูอาบน้ำอะไร เออนี่ไม่ไม่หนูอาบน้ำเย็นหรือน้ำอุ่น
อามอุ่น
เอ้ ยไม่หนูอาบน้ำอุ่น แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ มาแล้วนั่นสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อา
ครับ
แล้วเราจะมุมบน
เออ หนูชื่อ เด็กหญิง พลอยปุริสาย
จะเราพอเจ็บบ่อยบ่อยเจ็บบ่อยบ่อยเจ็บบ่อย
โอ้โอ้พลอยพลอยอะไรพลอยเจ็กเลยหรืออะไร
พอเจ็บเลย
อ๋อพลอยแตกเลยลูกโป่งแตกปึ้งเลยใช่ไหม วันนั้นอะวันนั้นหนูไป หนูไปรำที่กลุ่มอะไรวะวาปีปทุม ลูกโป่งแตกปุ้ม
ปุ่ม
หนูกลัวทั้งสองคนเลยน้องเพชรกอด กอดยายพี่พลอยกอดใครวันนั้น พี่พลอยกอดใคร
หน่อยจ้า
จ้า
จ้า
กอดตาเหรอคะ
อืม
อ๋อ
นี่
ตอนแม่นติ๊บบ่วันเลยว่ะ
หน่อยจ้า
อืม
หัวหกคนหัวแล่เลย
ดูทุกวันเลยค่ะ
อืมว่าหู
ขอบคุณค่ะ ขอดาวหรือยัง ขอดาวให้คุณยายหรือยัง <laughs> ยิ้ม
บ่น้ำเฮามีแต่ว่าว่าบ่หนาวมัน
ขอ
กินตังกินตัง
อ๋อเต้นเต้นเน่ะเต้นสวย
กิน
กินด้วยคนสิคะมันว่า เอาให้ให้ยายให้น้ากินหน่อย ให้ยายกินหน่อย ยื่นให้ ยื่นให้กินหน่อย ยื่นขนม อ๋อ
อืม อัมพอย
อ๋อขอดาวหรือยังน้องน้องพลอยขอดาวยัง ขอดาวหน่อยค่ะ ขอดาวหน่อยค่ะ อ๋อนั่นไงมาแล้วสิบดวง ตอนนี้ได้ดาวแล้วสิบสามดวง อ้าว ขอบคุณค่ะ
ดูเทป
ยายกินเลย ยายกินของหนูเลย ขอบคุณนะคะโอ้ยเต้นสวย นี่ไงนี่ไงกระโปรงเขียว น้องเพชรนอนยังไม่ตื่นเลยค่ะ
ดูทอดดูคอยจ้า
จ๋าหนูจะดูอะไรลูก
ดูคอยจ้า
ดูพลอยจ๋า
ดูทอด
อ๋อดูโทรทัศน์ อืมเดี๋ยว
จ้า
อ่าเอ้านี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ดูดูจ้า
เอ้า
ให้แล้ว
หายแล้ว มาแป๊บเดียวเอง
โอ
โอ้
กิน้ไหมจ้า
อ๋อจ้ากินนมไหมจ้า กินนมค่ะโอ้กินนมไหมจ้าเดี๋ยวเอานมให้คนนี้ก่อนอ่ะกระโปรงเขียวๆเนี่ยกินนมไหมจ้า
โอ
เอาโอ้ยแมวกินนมไหมจ้า
้ อืม
นุ่มกินนมไหมอ้าวนี่นี่นี่กระโปรงเขียวๆกินนมไหมจ้ามาแล้วไงจ้า
อ่า
เอา หายแล้ว
โอ
โอ้ม
พ่ออยากกินหนัก
อ๋ออาการที่เป็นแต่กินเนี่ยย่างดีเนาะ เสียงดัง เสียงดัง ว้าวสองพันหนึ่งแล้วสองพันสิบท่านแล้วตอนนี้
หนูครับ
สองพันยี่สิบสามท่านแล้ว
หนูครับพี่จ๋า
โอ้ จ้า
หนูครับ
เดี๋ยวจับดีๆนะ
อืม ขอบคุณนะจ๊ะ
จับดีๆนะจ๊ะ จับดีๆนะจ๊ะ เอา เอาใหม่นะจ๊ะเอาใหม่จ้ะ
มีอีกไหมจ๊ะ
จับดีๆนะจ๊ะ อุ้ย
จับกินนะจ๊ะ
อืมจับจริงไหมจ๊ะจับดีๆนะจ๊ะจับดีๆนะจ๊ะเอาหนึ่งจอง เอาว้าย อืม ไม่ค่อยเห็น อะไรคะ อารมณ์ดีจริงค่ะนอนเพิ่งตื่นค่ะนอนตั้งแต่ เที่ยงคุณเนาะ นอนตั้งแต่เที่ยง ตอนนี้บ่ายอะไรไม่รู้ แต่น้องเพชรน่ะนอนทีหลัง มาแล้วค่ะ
บนกลางเรียน
ฮะ
บนกลางเรียน
พลอยกลางเด่นพลอยพลอยนอนก่อนเพชรนอนทีหลัง อุ้ยนกใหญ่ อากาศดีบักคักนกหัวจะออกได้หัวจะสิได้กินเงี้ยตัวนก ฝนตกหมดมือไหมเนาะ ฝนแห้งแห้งพี่น้อง รักหนูจังเลยน่ารักที่สุดขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่รักหนู ขอบคุณที่ลูกขอบคุณทำยังไง
เออไว้แล้ว
หนูแปรงฟันหรือยัง หนูหนูอ้าปากดูฟันสิ อ้า ไม่แต่ขนม <laughs> คุณยายกับหนูไปอาบน้ำด้วยกันอาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วค่ะหนูใส่แว่นหน่อย ใส่แว่นจะได้มองเห็นหน่อย ว้าว ว้าวเห็นไหม อืมอืม ยายใส่สิ มองเห็นน้ำชี มองเห็นไม่ไม่เห็นเลยเขาใส่ว่าเขาจะไม่เห็นอะไรเลยนั่นไงใส่แว่นนี่ไหม
ยังกังเลย
อืม เหมือนกังเลยเขาว่าเหมือนกังเลย มาแล้วตอนนี้ได้ดาวร้อยเก้าสิบแปดดวงแล้ว
กินไหมจ๊ะ
กินไหมเจ็บไหมจ๊ะ
เอาตาต่างตาเย่
อืม อืมตาแตนตาเล่ของของยายแตนของตาเล่
ตังตาคงเจ๊
เฮ้ย <laughs> จีจอจ้า <laughs> ของหนูก็มีนะ
จะมังตัว
สบายดีจ้า
ตะโบ
หมอพลอย
ถอย
หนูชื่อเด็กหญิงพลอยปุริฉายค่ะ
จ้า
<laughs> ลูกพ่อ
แล้วก็ชวนไป
อืม
ทำ
ลูก อวย <laughs> ลูกพ่อบอยสิริ
เจ
ลูกแม่แอนอระ
เอมา
ไหน
จะชาบา
โทรศัพท์มา
ไอ้เรื่องก็นี่
อืม
อันนี้จ้า
จ้าจ้า เอาหนังสือไปอ่านเหรอจ๊ะ
ที่อัน
อ่านให้ฟังหน่อยนะจ๊ะ
อัมพัน
อืมอ่านให้ฟังหน่อยค่ะอุ๊บโอ้ยโอ้ยไหวไหมจ๊ะ
ไว้
ไหนคะอ่านให้ฟังเดี๋ยวยายไปเอามาให้ดูนะคะ
ที่
เดี๋ยวนะคะ
ปงมา
เดี๋ยวจะเอาปิงปองมาให้
ปง
นี่ค่ะคนหนึ่งนะคะคนหนึ่งอยู่นี่นะคะ
ปงจ้า
จ้า
ปงจ้า
จ้า คนหนึ่งนอนอยู่นี่นะคะ นอนให้อยู่แบบห่มผ้าให้ที่ไรเหงื่อออกก็เลยไม่ห่มผ้านะคะแต่ว่าเปิดแอร์นอนนะคะ อากาศดีๆจ้านี่ไงลูกยายให้มาแล้ว หนูไปหาที่ไหนมา
ปง ปง
โอ้ปองเอาลูกโป่งที่ใส่ลูก อ๋อมีอยู่บ่ได้คือบ่เห็น
เลย
ได้บ่เห็นเด้อ
อาจูไก่ข้าวไก่ไข่ไก่ไก่ไก่
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
เอานมให้น้องเลยลูก
พี่ไปเอาเองนะ
ทำไมเบิ่งมันก็แล้วกันเนาะ
ยายไปเอาให้
เอายกเบิ้งมันยกเบิ้ง ขาดวะ
บ่
ขาดเติบละมัน
โอ้หิวข้าวจ้าๆเลยวะ
อืม
อืมไม่ขออีกแล้ว
มันค่ำเลยแม่เฒ่าว่ากินข้าวติล่ะ
ป้าเขาไปไปส่งยายหน่อยเขาไปซื้อแล้วกินมากิน
กระปุกงามตัว หลายดอกงามแต่
เอาสบีอะไรยายหน่อยพักผ่อน หาเอาคนหลายหลายเมื่อย
มัม มัมมัม
อ๋อนี่ไงลูก
โอ้เออ
มาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ คุณทักษนาใช่ไหม
มา
หนูมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวดาวมาแล้วนี่นี่นี่มาแล้วหนู
เดี๋ยวขาไป
จริงเลย
อุ้ย หาย ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเลย
อืมอะไรล่ะลูก
ไปเลย
เมียไปเยยยายเพราะอะไรวะไปเยย
เดี๋ยวนะคะ
จ้า
เหยียบขาให้ตาก่อน
จ้า
แล้วโฆษณาเขาอะไรวะ
อืม
ไปเยย
ไปเลย
ไปเยยยาย มานั่งตรงนี้หนูถึงจะได้อึ๊บ อึ๊บเอาลงเออ
โทษนะคะน้องพลอย ยายเหยียบขาให้ตาได้ก่อนนะคะ
จะเบิ่ง จะเบิ่งทานอน เพิ่น
เอา
ลอดเข้าไปบ่เห็น อืม อืม
ลูกใครนี่น่ารักจังเลย ฮะ ลูกใคร
ไปนั่งอยู่คน
หนูลูกใครคะ
ลอดขาย้ายไปนั่งอยู่
ฮะ หนูลูกใครคะ น่ารักจังเลย
ร้านน่ะนอนตื่นแล้วแต่ว่าข่อยนี่ติ ข่อยนี่ไหมพี่น้อง ข่อยนี่ไหมอยากนอนไหมพี่น้อง หนึ่งเอา
มีคนออกปลุกน้ำมา ขายซื้อมาต้มต้มเต้
โอ้ยอยากตัวปลาลุงน้ำมันแข็ง
ปักติ้วคือเสีย เจ้าครับ ลูกบ้านเนี่ย
เออมือมันใหญ่มาเมียตุ๋ยไง
มันต้มหมดมั้ย มันมากเลย
ไม่แซ่บ
ที่ไงแต่
ไปเปิดตู้แหหวย
เรื่องจับ
มีอยู่นะนี่ปลาดุกตัวหนึ่งอ่ะนี่นะ
นะต้มต้มที่ปักติ้วเนี่ย
ไม่ได้ซดให้ค่อยเลยวันนั้นอ่ะค่อยต้ม
ไอ้โรเธอกินแต่คุณเมื่อวานปีก็ยิ่งกว่า
อ้าวมึงฝนตกคนบ่ไปแล้วมึงสิ ในน้ำเบิ้งแท้เลยเพิ่นเอ้ย
ตัวอะไรก็ว่าจริง
อากาศนั่งกินหมูกระทะเนาะแม่แตน
ว่าแต่ยังไปวางตา
เจ้าคิดคือข่อยเลย
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
เนี่ย หมูกระทะมานั่งกินนี่แซ่บเท่า
ผมมีจับมาตรงที่คนกัน
เนาะ อยู่ขอนแก่นสั่งเอาไปส่งฮอดบ้านเนาะ
อยู่บ้านใจออกเขาก็ส่งอยู่ดิส่ง
คน
ฮะ
ของโรงพยาบาลเขา
ไป
บ้านไหนออก บ้าน
บ้านเขาเนี่ยผมว่ามีที่ไหน
บ้านใดก็
บ้านไหนออกบ้านบ่อบ้านดอนไหม
ป้าเพิ่นมาส่งฮอดพี่บ่
เพิ่นมาส่งหอดของเจอันโรงพยาบาลอยู่ตะกี้
เต้
คือมือจะมาส่งมาส่ง ว่าว่าจะประกบเป็นบ่นี่ คือว่าว่าจะประกบขาเด้อ
ข้าง
ช่วงนี้เขาไปซื้อมากินตะเวน เฮ็ดหยังไม่ได้ดอก
กินแล้วก็นอนก็เลยพักผ่อนเจ้าตัว
เบิ่งมูเจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งท่านาง ท่านางเบิ่งหนังเลย
ว่าเยี่ยมบอก
ท่านางนางพับเพียบเบิ่งหนังเจ้าวะเบิ่ง สวัสดีจ้ายายน้องเพชรน้องพลอยสวัสดีค่ะ ยายเสร็จละ
โอ้ย
อยากไป กินไก่ เค เอฟ เราไปซื้อเนื้อย่างมาย่างกินกันเถอะ
โอ้ยเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลย เอาให้นางเอากระยาออกให้ก็บ่ได้เอาออกมัน
ลบไปแล้วโทรศัพท์
เอามาได้เด็กเก่าสิ
บ่
เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อน สิไปส่งย้ายกันส่งบัตรคำแมท เอาลุกขึ้นมา สวัสดีค่ะจ๋า ว่าไงลูก ไหน